พอแล้วล่ะเนาะ เอื้อยว่าพอละ พอ พอเซาถามแล้วแหละ <laughs> แบบถามแต่อันแบบ มัน เจ๊แคทก็มาบัดนี้ เจ๊แคทเป็นหยังยามกินเบียร์ก็ต้องเปิดเพลง กูเคยเปิดเทศน์ละ กูเคยเปิดฟังเทศน์ละ มัน มันบ่ใช่ตัว เอื้อยแคท เวลาเจ้าเบิ่งเตะบาสนะ เจ้าว่านะ นักเตะกะต๊อคนใดเก่งที่สุด สมรัก คำสิงห์น้อง สมรัก คำสิงห์ เก่ง เอื้อยแคท เวลาเจ้าเบิ่งเตะบาสหั้นนะ เจ้าว่านักเตะกะต๊อคนใดเก่งที่สุด สิมาตอบเลยมื้อนี้ สมรัก คำสิงห์น้อง เก่งที่สุด สมรัก คำสิง เอื้อยแคท น้ำยาล้างถ้วยหั้นนะ ล้างจอกได้บ่ ล้างตาก็ได้ ล้างปากเจ้าก็ได้เด้อ เอื้อยแคท แปรงสีฟันหั้นนะ สีลิ้นได้บ่ สีตาก็ได้ สียายก็ได้ บ่ต้องถามดอกว่าปีใหม่ข้อยไปไส ตั้งแต่ข้อยเจอเจ้านะ ข้อยก็ไปไสบ่รอดดอก ปีใหม่ไปเล่นไส บ่ต้องถามเด้อ ตั้งแต่ข้อยถูกใจคนข้อยนะ ข้อยก็ไปไสบ่รอดดอก